สบายสบาย <laughs> อาซาสบายสบาย ฮะ ฟินฟินเวอร์เวอร์เลยใช่ไหม เอานอนรอไปเดี๋ยวป้าเขาขึ้นมาก็ให้กินหนมรอบสุดท้ายแล้วก็ยาวเลยนะ ยาวเลยนะคนสวยนะ นอนรอป้าไปเลยนะเดี๋ยวแม่ปิดคอมลงไปนอนด้วยละ โชว์แขวนะฟินเหลือเกินฟินจริงๆ โอ้ยใครจะขนาดนั้นโอ้รัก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  ดูค่ะท่านผู้ชมอะไรเนี่ย อืม รักรักรักโอ้รักรักรักดูดิมันขึ้นมาเกินแบบยอดอกอะค่ะท่านผู้ชมโอ้รักรัก อืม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  อืมอืมรัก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  อืม อืม อืมจะอะไรขนาดนั้นนะลูก ฮะอะไรขนาดนั้นนะ อ่ะนอนนอนนอนนี่นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมว่ามันนอนท่าไหนเนี่ย เออ เออเออนอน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 เดี๋ยวป้าก็มา โอ้ย อีหล่าเออไป ไปเลยเอาอะไรให้เขาคะคุณ เอาตัวไหนที่คุณออกมาเกลื่อนกลาดไปหมดนั่นน่ะ เอาไปไหนมาให้แม่หอมก่อนไหม มาให้แม่หอมก่อน อ่ะมาให้แม่หอมพาเพลินก่อน มาแล้วมาหอมขอหอมก่อนขอหอมก่อน อ่ะไปอุ้ยหอมหอมอาบน้ำมาหอมหอม โอ้ยโอ้ย หอมไหม
หอ
หอมนุ่มด้วยเอ้ย อ่า
วางลงก่อนวางลงก่อน
ป้าเขาขอก่อน
ก่อนขอ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนั่ง นั่งรอ นั่งรอ รอนะ เก่งมากรอเก่งมาก
เราจนห่วงแล้วเนี่ย
<laughs> รอรอก่อนรอตรงนั้น กินได้เก่งมาก อีกชิ้นหนึ่ง อืมรอตรงนั้น รอ เขาติดคอ
เออไป
พอ
ไปนอนได้
ชิ้นพอ
ไปนอนนะคะเข้าใจไหมคะไม่ต้องบอกอะไรเอาวอนมาก ไปนอนกับป๊า อะไรเหรอ
ยังไง ขอบคุณก่อนแล้วขอบคุณก่อน
ขอบคุณป้ายัง ไปเข้าที่นอนไป
ไปเข้าที่นอน
ฮะเหงาแล้วพ่อนอนไปแล้ว เชิญ
มา
ไปแล้วนอนป้าลูกป้า เร็ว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  มานอนกับป้าเร็วเร็วเร็ว
มาก่อนมาก่อนเร็ว
ไปหาป้าให้ป้าก่อนหน่อยเร็ว
มาเพลิน
มาเร็วเร็ว
นี่
เออไป
มานี่
นอนกับพี่มันดีกว่า
ไม่ได้ที่ประจำแล้วดิ
เฮ้ย